สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ จากที่ครูได้มอบหมายให้นักเรียน ทำกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ กิจกรรมเกี่ยวกับ ก่อนที่จะเป็นบล็อกเกอร์ ซึ่งนักเรียนได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะว่าแต่ละ WEB BLOG ที่นักเรียนได้เลือกศึกษานั้น มี ความน่าสนใจอย่างไร ทีนี้เมื่อนักเรียนได้ในเรื่องของ ศึกษาแล้วนะคะว่า WEB BLOG แต่ละเว็บนั้นมีคุณสมบัติมีลักษณะยังไงบ้าง เราก็ต้องมารู้ต่อว่าเราจะสร้างตัว WEB BLOG หรือว่าเว็บไซต์เพื่อนำไปใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลที่เราต้องการนำเสนอต่อผู้คนทั่วๆไป ด้วยโปรแกรมอะไรบ้าง ซึ่งในการเรียนของเรานะคะครูแหม่มได้บอกไปแล้วว่าเราต้องการที่จะให้นักเรียนได้ทดลองศึกษาใช้เฉพาะบางตัว ตัวที่ครูอยากจะให้นักเรียนได้รู้จักตัวแรกก็คือตัวที่ชื่อว่าโปรแกรม WordPress นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่า WordPress มันคืออะไร แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ สำหรับตัว WordPress หรือว่าตัว WEB BLOG นะคะ ก็คือเป็นตัวเว็บไซต์ตัวหนึ่งเนาะที่เราจะเอามาไว้ใช้ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์เพื่อนำเสนอข้อมูล ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีผู้ประกอบการหรือว่าคนที่เขียนเว็บนะคะหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต นะคะที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลทางด้านการเรียนการสอน ข้อมูลในเรื่องของสินค้าธุรกิจนะคะ ก็มีการ สร้างเว็บไซต์เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของตัวเองนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่ ครูแหม่มอยากจะแนะนำเอามาไว้ใช้ในเรื่องของการนำเสนอ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยในเรื่องของความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดต้นทุน แล้วก็ประหยัดเวลา ตัว WordPress เป็นตัวตอบได้เลยนะคะ ซึ่งตัวโปรแกรม WordPress ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ฟรีนะคะ มีความสะดวกรวดเร็วประหยัดต้นทุนแล้วก็เวลานะคะWordPress คืออะไรนะคะ โปรแกรม WordPress เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ที่ใช้ในการสร้างแล้วก็จัดทำเนื้อหาบนเว็บไซต์นะคะ ซึ่งการจัดทำเนื้อหาบนเว็บไซต์จริงๆแล้วมีโปรแกรมที่หลากหลาย แต่ว่าตัวโปรแกรมเว็บ WordPress ตัวนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมประเภทที่ เรียกว่า ประเภท Content Management System หรือที่เรียกย่อๆว่า CMS นะคะ WordPress เป็นโปรแกรม CMS ที่เขียนด้วยภาษา PHP แล้วก็ใช้ระบบการจัดการฐานข้อมูลในส่วนของ MySQL ตัวลักษณะของโปรแกรม WordPress นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนหลักๆอยู่ 3 ส่วน ก็คือ WordPress Core ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมหลักนะคะ ที่ใช้ในเรื่องของการจัดการเว็บไซต์ จัดการเนื้อหา เป็นหน้าแพลตฟอร์มตัวหลักเลยที่เอามาใช้ในการสร้างเว็บ นะคะ ส่วนประกอบอันที่ 2 ก็คือธีม ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น pattern หรือแพลตฟอร์ม โครงร่างโครงสร้างที่โปรแกรม WordPress ตัวนี้ได้กำหนดมาไว้แล้ว ออกแบบมาไว้ให้แล้วเรียบร้อยดีไซน์มาว่าจะต้องมีรูปแบบ รูปร่าง สีสัน กรอบการจัดวางอย่างไรเพื่อให้การแสดงผลนั้นเหมาะสมนะคะ สวยงามนะคะ ส่วนประกอบอันที่ 3 ก็คือ Plugin ตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นส่วนเสริมนะคะ ส่วนเสริมช่วยให้เพิ่มความสามารถให้กับตัวโปรแกรม WordPress เช่น เราจะสร้างระบบหน้าเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมีตัวปลั๊กอินที่มาช่วยให้การตกแต่งหน้าเว็บไซต์นั้นมีความสนใจ อาจจะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของระบบการจัดการสินค้านะคะ ตัวปลั๊กอินเสริมในเรื่องของการจัดการสินค้าก็อาจจะมีตัวที่เป็นตัวช่วย ดึงดูดความสนใจช่วยโปรโมทสินค้าให้ มีความน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัว WordPress นะคะ มีระบบการจัดการบทความนะ ระบบการจัดการบทความในที่นี้ก็คือมีการจัดวางข้อความนะคะ จัดวางข้อความตามรูปแบบหรือว่าฟอร์ม ระบบการจัดการตรงนี้เราเรียกว่าระบบหลังบ้าน หลังบ้านหรือว่าแดชบอร์ดตรงนี้นะคะ หลังบ้านในที่นี้หมายความว่าเมื่อนักเรียนเข้าโปรแกรมไปแล้วเรียบร้อย นักเรียนก็จะเข้าไปจัดการ อะไร จัดการตกแต่งตัวเว็บไซต์ของเราที่แดชบอร์ดหรือว่าหลังบ้านนะคะ จัดการให้มีความสวยงาม จัดการให้ข้อมูลสมบูรณ์ การจัดวาง การใส่รูปภาพตามโครงร่างหรือแพลตฟอร์มที่เขามีไว้ให้นะคะ การจัดการข้อมูลของตัว WordPress ตรงนี้นะคะ จะเป็นการจัดการข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต นะคะ ตัว WordPress ตัวนี้เราบอกแล้วว่ามันเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็ไม่ต้องมีการ ติดตั้งโปรแกรมนะคะ เป็นโปรแกรมที่ เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะเรียกใช้งานได้นะคะ สะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็ มีเรื่องของการจัดการเนื้อหาเว็บไซต์นะคะ ตัวโปรแกรม WordPress ไม่ต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่อง นะคะ ไม่ต้องมาติดตั้งนะ คือ เราจะต้อง เขาเรียกว่าสมัครก่อน สมัครเข้าเป็นสมาชิกของโปรแกรม WordPress หลังจากนั้นนะคะ เมื่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกของโปรแกรม WordPress เรียบร้อย การสมัครนะคะ เราจะใช้ในส่วนของอีเมล นะคะ เราจะใช้ในส่วนของอีเมล เป็น username ในการสมัครนะคะ แล้วก็ เมื่อสมัครเข้าไปเรียบร้อย username password นักเรียนเป็นคนระบุเสร็จแล้วเรียบร้อย นักเรียนก็จะสามารถที่จะใช้เมลกับ password ตัวนั้นล็อกอินเข้าไป เมื่อล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะเข้าไปจัดการตกแต่งในส่วนของ dashboard อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ คือเป็นส่วนของหลังบ้านได้ นะคะ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะคะ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของรูปแบบของตัว WordPress ว่ามีกี่รูปแบบเนาะ ในส่วนของโปรแกรม WordPress นะคะ เราแบ่งรูปแบบออกเป็นทั้งหมด 2 อย่างนะคะ คือ wordpress.com นะคะ wordpress.com ซึ่งตัว wordpress.com ตรงนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับบริการสำหรับคนที่อยากจะสร้างบล็อก เป็นแบบส่วนตัวของตัวเองก่อน แล้วก็เป็นการฝึกการเริ่มต้นสร้างเว็บไซต์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเว็บเลย แล้วก็ยังทำไม่เป็นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่านักเรียนเข้าสมัครเป็นสมาชิกของ WordPress ก่อน เมื่อสมัครเป็นสมาชิกได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ล็อกอินเข้าไป เลือกใช้ธีม เลือกใช้ปลั๊กอินนะคะ แล้วก็ สมมุติว่า นักเรียนจะสร้าง เว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพนะคะ นักเรียนจะสร้างเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ นักเรียนคิดหัวข้อของตัวเองมาก่อนนะคะ นักเรียนเลือกใช้ในเรื่องของ เราจะสร้างเว็บไซต์กันสมมุติว่าเรื่องของสุขภาพเนาะเมื่อกี้เราบอกไว้แล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพเช่นตั้งชื่อเว็บไซต์ว่า healthy นะคะ healthy by KruMam แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบนี้อาจจะชื่อยาวไปแล้วก็อาจจะใช้แค่คำว่า healthy นะคะ ได้ชื่อของตัวเว็บไซต์ที่เราต้องการจะตั้งแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไป ในส่วนกระบวนการขั้นตอนในเรื่องของการทำการติดตั้งตรงนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนได้ทดลองทำแต่ว่าเอาไว้เป็นในส่วนของสัปดาห์หน้า ตอนนี้เราฟังบรรยายกันไปก่อนนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อของเว็บไซต์เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าใช้ WordPress นักเรียนพิมพ์เข้าไปในส่วนของการตั้งชื่อเว็บไซต์ Healthy พอนักเรียนพิมพ์ไปปุ๊บนะคะ มันจะสร้างตัวชื่อของเว็บไซต์ให้เราเป็นลักษณะของ Subdomain ลักษณะของ subdomain คืออะไร โดเมนเป็นชื่อหลักนะคะ เป็นตัวหลักปกติเวลานักเรียนจะเข้าเว็บไซต์ใดๆก็แล้วแต่ เช่น นักเรียนจะเข้า google.com อันนี้คือชื่อโดเมนหลักนะคะ นักเรียนจะเข้าในส่วนของ youtube.com หรือว่า facebook.com หรือจะเป็นเว็บอื่นๆนะคะ ที่เป็นเว็บเฉพาะส่วนตัวของแต่ละ บล็อกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นชื่อเว็บแล้วก็ตามด้วย .com แต่ถ้าเป็นเว็บที่เราทดลองสร้างจากตัวโปรแกรมWordPress นะคะ นักเรียนก็จะได้ชื่อที่ตัวเองเป็นคนตั้งแล้วนะคะ จะตามด้วย .wordpress.com เมื่อกี้ครูแหม่มบอกว่าให้ตั้งชื่อเว็บของตัวเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพว่า healthy ก็จะกลายเป็น healthy.wordpress.com เวลานักเรียนบอกเพื่อนหรือว่าส่งงานนักเรียนก็แจ้งเพื่อนได้เลยเอาเข้าเว็บบล็อกของเราหน่อยนะ ชื่อว่า healthy.wordpress.com นะคะ ในส่วนของตัว wordpress.com เนี่ยจะเป็น ตัวเว็บไซต์สำหรับการเริ่มต้นนะคะ ถ้านักเรียน มีหน้าเว็บของตัวเราเองแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มความสามารถของเว็บไซต์นะคะ เป็นธรรมดานะที่ในเรื่องของการ มีเว็บไซต์แบบฟรีมาให้ใช้ เบื้องต้นเขาจะให้เราได้ทดลองใช้งานก่อนว่าโปรแกรมของเขามีลักษณะดี หรือว่ามีจุดเด่นยังไง เมื่อเราใช้งานได้แล้วต้องการส่วนเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องมีการชำระเงินในส่วนเสริม แต่ ขณะนี้ในส่วนของการเรียนของวิชาของเราเราจะให้นักเรียน ได้ทำเฉพาะในส่วนของฟรีโปรแกรมแค่นั้นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบของ WordPress อันที่2นะคะ WordPress อันที่2 WordPress อันที่2 ก็คือตัว WordPress ที่ ชื่อว่า wordpress.org นะคะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมให้ดาวน์โหลดฟรีเหมือนกัน นะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรีเหมือนกับ .com เลย แต่ว่าตัวนี้จะดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วก็ไปติดตั้งที่ host หมายความว่าดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ สร้างที่เก็บข้อมูลของเว็บไซต์หลัก นะคะ สร้างที่เก็บข้อมูลของเว็บไซต์ตัวนี้ไว้บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งตัวนี้ เหมือนเป็นแหล่งที่ฝังตัวลงไปนะคะ เป็นเหมือนกับ wordpress.com นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่มีการสร้างตำแหน่งที่ตั้งของตัวเว็บไซต์ ในส่วนของตัวนี้นะคะ มันจะเพิ่มเข้ามาในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการตกแต่งหน้าเว็บ การนำธีมปลั๊กอิน มาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเว็บไซต์ของเรานะคะ ในส่วนของ wordpress.org นะคะ มันจะมีในเรื่องของการทำเว็บไซต์ในลักษณะของ e-commerce ก็คือการซื้อขาย ผ่านระบบเว็บไซต์ของเรานะคะ แต่ว่า .com จะเน้นเป็นเว็บหลักในส่วนของงานส่วนบุคคลมากกว่านะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะเว็บไซต์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ WordPress นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของเว็บเราก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่าย เพื่อที่จะจดชื่อเป็นโดเมน หลักของเรา แล้วก็เช่า host คือเช่าพื้นที่ฝากข้อมูลของเรา อย่างจริงจังนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่มีแฮกเกอร์เข้ามาทำให้ตัวข้อมูลของเราสูญหายไป แล้วก็ เราสามารถที่จะปรับเพิ่มตัวเนื้อหาตัว ข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมลงไปได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวอย่างของตัว เว็บไซต์ที่ถูกสร้างด้วยตัวของ WordPress นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปอยู่ที่ว่านักเรียนจะสร้างเว็บไซต์ออกมาในรูปแบบของ ส่วนบุคคล รูปแบบของการ ทำธุรกิจ business หรือว่าในรูปแบบของการทำการตลาดการขายสินค้าก็จะมีรูปแบบให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งถ้าอยากได้แบบสวยๆ งามๆ มากขึ้นก็ต้อง ชำระเงินเพิ่มนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของข้อดีของโปรแกรม WordPress นะคะว่าตัวโปรแกรมตัวนี้มันมีข้อดียังไง ในส่วนของ WordPress นะคะเป็น CMS เนาะเป็น CMS เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว CMS ก็คือ Content Management System ก็คือการจัดการระบบของข้อความ ตัวนี้ WordPress นะคะได้รับความนิยมสูงมากจากคนใช้จากการที่ได้ไปสำรวจข้อมูลมานะคะ จากแหล่งอ้างอิงที่มีความน่าเชื่อถือได้เขาบอกว่ามีคนที่นิยมใช้โปรแกรมตัวนี้สร้างงานสร้างเว็บไซต์อยู่ประมาณมากกว่า 200 ล้านเว็บไซต์ เพราะอะไร เพราะว่ามีข้อดีหลายประการ ข้อดีข้อแรก ก็คือประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย ก็คือหมายความว่าการทำเว็บไซต์เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องมีการเขียนโค้ด แต่สำหรับเราเราไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการเขียนโค้ด เขียนคำสั่งโค้ดคือต้องจำคำสั่งว่าคำสั่งปริ้นคำสั่ง เขียนต่างๆให้แสดงค่าอะไรพวกนี้เราจำไม่ได้เราไม่ได้เรียนมาก่อน เพราะฉะนั้น WordPress เราไม่ต้องไปจำคำสั่งเลย เราแค่ เราแค่เลือกนะคะ เราแค่เลือกว่าเราจะสร้างหน้าไหน เราจะกำหนดอะไร จะเอาข้อความส่วนไหนวางไว้ตรงไหนนะคะ เราจะเอารูปไปวางไว้ณตำแหน่งใด คือหยิบวางหยิบวางอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ที่แน่ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เราไม่ต้องไปจ้างคนมาทำเว็บให้เรา เราสามารถทำเองได้นะคะ แล้วก็เป็นเว็บฟรีด้วย ข้อดีข้อที่ 2 ของตัว WordPress ก็คือมีดีไซน์หน้าเว็บให้เลือกหลากหลาย คำว่ามีดีไซน์หน้าเว็บให้เลือกหลากหลายก็คือลักษณะของเว็บไซต์อะค่ะ มันจะมี ตัวธีมเนาะเขาเรียกว่า ตัวธีมหรือแพลตฟอร์มที่เป็นการจัดวางรูปแบบหลากหลายแล้วก็ทันสมัย แล้วก็จะมีการปรับอยู่เรื่อยๆนะคะ รวมถึงว่าเวลาเราจะใช้เราก็ต้องเลือกใช้แพลตฟอร์มหรือว่ารูปแบบของหน้าเว็บให้เหมาะสม เช่น เขาจะมีแพลตฟอร์มรูปแบบในส่วนของหน้าเว็บประเภทบทความ ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆให้จัดวางข้อความ จุดเด่นจุดด้อยการจัดวางรูปภาพ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องขององค์กรก็จะมีการจัดวางตำแหน่งของส่วนสำคัญการจัดวางในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ให้เหมาะสมด้วย แล้วก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ประเภทขายออนไลน์ ก็จะมีข้อมูลหรือว่าการจัดวางรูปภาพที่เน้นออกเป็นรูปภาพมากกว่านะคะ ตรงนี้ตัวดีไซน์หน้าเว็บที่เขามีไว้ให้เลือกค่ะ เบื้องต้นก็จะมีแบบฟรี และถ้าอยากได้ที่รูปแบบที่มีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นการฝึกทำเบื้องต้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ลงทุนซื้อเพิ่มเอาแค่เท่าที่มีอยู่ก็พอใช้ได้แล้วนะคะ ข้อดีในข้อที่ 3 ของ WordPress ก็คือมีปลั๊กอินช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเว็บ ปลั๊กอินคืออะไร ปลั๊กอินก็คือส่วนเสริม นะคะ ปลั๊กอินคือส่วนเสริมที่ ช่วยเพิ่มให้เว็บไซต์นะคะ มี ความน่าโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยให้เว็บไซต์มีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสมบัติ ของการเป็นเว็บไซต์นั้นเป็นเว็บไซต์ที่ได้ทำได้อย่างสมบูรณ์ เช่นนะคะ ส่วนเสริมที่ทำในเรื่องของภาพสไลด์ ปกติจะเป็นรูปภาพนิ่งๆ ถ้าเราไปหาปลั๊กอินเพิ่มเข้ามาเลือกใช้ปลั๊กอินการทำภาพสไลด์ ก็จะทำให้เกิดการดึงดูดนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนะคะ หรือเป็นปลั๊กอินที่เพิ่มเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่จะเข้ามีการ ป้องกันมีการล็อกอินเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ ปลั๊กอินในเรื่องของการทำการค้าออนไลน์ ระบบการจัดการต่างๆ ก็จะมีส่วนเสริมตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ ข้อดีข้อต่อไปก็คือ การทำ SEO ง่าย SEO คืออะไรนะคะ SEO ก็คือการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับ การปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับตรงนี้นะคะ ให้ติดอันดับตรงนี้คืออะไร ก็คือเวลานักเรียนเข้า Google search หาข้อมูลนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่ ค้นหาเว็บไซต์ที่เราเป็นคนสร้างค่ะได้ง่ายได้รวดเร็วขึ้น หรือว่ามองเห็นขึ้นมาอยู่ในลำดับต้นๆ อย่างเช่น เราทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่อง healthy สุขภาพใช่ไหมคะ พอเราเข้า Google แล้ว search หาคำว่า healthy ถ้าเป็น เว็บไซต์ที่ถูกสร้างด้วย WordPress มันจะสามารถที่จะไปดึงเอาเว็บของเราที่สร้างด้วยโปรแกรม WordPress เนี่ยค่ะขึ้นมาเรียงลำดับให้ในการค้นหาให้อยู่ในลำดับต้นๆ ซึ่งตัวนี้ SEO เราเรียกว่า Search Engine นะคะ Search Engine Optimize นะคะ ก็คือ การค้นหาข้อมูลนะคะ การค้นหาข้อมูล ที่เป็นการค้นหาที่สามารถค้นหาได้อย่างง่ายและก็รวดเร็วนะคะ ตัวนี้นะ เวลานักเรียนใช้ตัว WordPress นะคะ มันจะมีตัวโครงสร้างนะ โครงสร้างอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในส่วนของ ตอนที่เรากำหนดงานนะคะ เรากำหนดงานว่าตัวโครงสร้างที่มันรองรับในการทำ SEO เนี่ย มันมีตรงส่วนไหน เราจะไป keyword key ข้อความตรงส่วนไหน เพื่อทำให้การรองรับการ search หาข้อมูลเนี่ยเจอเว็บเราได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมี plugin ที่ปรับแต่งเว็บไซต์นะคะ plugin ปรับแต่งเว็บไซต์ ช่วยให้การทำ SEO ก็คือการ search หาตัวข้อมูลของเราเนี่ยหาได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันมีในเรื่องของตัว Search Engine ตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเพราะเว็บที่สร้างจาก WordPress นะคะ ก็เลยมีโอกาสที่จะติดอันดับได้ง่าย คือขึ้นไปอยู่หัวด้านบนของตัวการ search ด้วย Google ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อดีข้อต่อไปก็คือตัว WordPress นะคะ อัปเดตข้อมูลตลอดเวลา แล้วก็สม่ำเสมอ พอมีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลาหรือว่าสม่ำเสมอตรงนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ ตัวแดชบอร์ดหรือว่าหลังบ้านของเราตัวนี้ค่ะ ที่เราจะเข้าไปปรับแต่งข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น คือตัวโปรแกรมเมอร์ที่เขาเป็นคน สร้างหรือว่าคอยดูแลเกี่ยวกับโปรแกรม WordPress ตรงนี้ เขาจะคอย เข้ามาปรับ อยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเว็บไซต์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ทำให้เราเป็นถือว่าเป็นโชคดีที่เราไม่ต้องเป็นคนคิดออกแบบเองแล้วเราก็มีคนที่คอยพัฒนาโปรแกรม ปรับให้อยู่ตลอด เมื่อมีการอัปเดตนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตัว WordPress นะคะ มันก็จะมีนักพัฒนาหรือที่เรียกว่าโปรแกรมเมอร์นะคะ ซึ่ง WordPress เป็นโปรแกรมประเภท Open Source ก็คือโปรแกรมฟรี โปรแกรมเปิด สามารถเอาไปใช้งานได้อย่างอิสระนะคะ ก็จะมีนักพัฒนาหรือที่เรียกว่าโปรแกรมเมอร์นะคะ เป็นคนคอยมาปรับให้ส่วนประกอบต่างๆของตัว ธีมหรือว่าตัวปลั๊กอินใน WordPress ตัวนี้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนที่ครูพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัว รายละเอียดเบื้องต้นว่า WordPress คืออะไร มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์เอาไป ใช้ในการสร้างงานสร้าง WEB BLOG ของเราอย่างไรนะคะ สำหรับในส่วนของการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ WordPress คืออะไร แล้วก็การสร้างโปรแกรม เว็บไซต์ด้วย WordPress นะคะ ของครูก็ มีการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราติดตามต่อกันในส่วนของคลิปการสร้างโปรแกรม เว็บไซต์ด้วย WordPress ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ